สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับแม่หมอออมมี่อีกแล้วนะคะ ในวันนี้กับคลิปแรนดอมถ้าไม่ตรงกับตัวเองก็เลื่อนผ่านรอฟังคลิปหน้ากันเนาะเชื่อมั่นในตัวแม่หมอนะคะ แล้วเชื่อมั่นในไพ่สำรับนี้ของแม่หมอด้วยนะคะ เดี๋ยวแม่หมอ จะ มาบอกเป็นเรื่องราวของคุณกับเขานะคะ ว่าช่วงนี้มันเกิดสถานการณ์อะไรขึ้นนะคะ แต่แม่หมอแอบคิดให้เป็นหัวข้อที่ว่าเขารู้สึกผิดกับคุณไหมที่เลือกเขาคนนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าตรงกับคุณหรือเปล่านั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอุ้ยใจเขานิดหนึ่งนะคะ แล้วเขารู้สึกผิดไหมนะคะ รู้สึกมากมากๆด้วย แล้วเขารู้สึกถึงเอ้ยมันเป็นเรื่องเป็นเวรกรรมอะต่อกันอะที่ทำไมเราต้องเลิกกันคบกันอยู่ดีๆแล้วก็จะต้องเกิดการหย่าร้าง บางคนหย่าร้างกันแบบเกิดคดีความฟ้องร้องกันเลยทีเดียวนะคะ มันเป็นเหตุการณ์แบบนั้นอยู่ด้วยนะคะ คือคุณถ้าคุณคิดว่าตรงก็ฟังต่อได้เลยเช่นเดียวกันเนาะแล้วเกิดการที่ว่า คือนานๆเนี่ยอาจจะมีบางคู่ ที่จะรู้สึกถึงว่า มีคนใดคนหนึ่งมีเสน่ห์มากๆ อันเนี้ยนะคะ มีคนใดคนหนึ่งที่สวยหล่อถูกใจหนุ่มๆสาวๆหลายๆคนนะคะ เป็นตัวคุณก็ได้ เป็นตัวเขาก็ได้นะคะ มีคนใดคนหนึ่งที่ดู perfect มากๆ แต่งตัวดีหน้าที่การงานดีคำพูดคำจาดี อะไรทำนองเนี้ย มีแต่คนวิ่งจับวิ่งอยากคุยอยากอยู่ใกล้ๆเขาอะไรประมาณเนี้ยค่ะ เขารู้สึกผิดมากไหม8ดาบนะคะ รู้สึกผิดสิทำไมจะไม่รู้สึกผิด คือรู้สึกว่า บางคนเนี่ย อยู่ๆก็ทำไมต้องเลิกกัน อยู่ๆเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ย มันเป็นความเจ้าชู้ของใครคนใดคนหนึ่ง มันเป็นเวรกรรมของคนใดคนหนึ่งที่ทำให้คุณกับเขาต้องเลิกกัน แล้วเลิกกันแบบกระทันหันด้วยนะ อันนี้ค่ะ เลิกกันทั้งที่ไม่อยากจะเลิก หรืออยากจะเลิกให้ขาดไปเลยอะไรประมาณนี้ไม่งงใช่ไหม ก็คือถ้ามันตรงกับคุณก็ฟังต่อได้เลยนะคะ มันเป็นเรื่องของเวรกรรมพรหมลิขิตทำให้ต้องมาเจอคนเจ้าชู้คนนี้ แล้วทำให้คุณต้องเลิกลาหย่าร้างกับเขาไปเลยนะจ๊ะ อ่ะแล้วเดี๋ยวดูป๊าดโถ <laughs> แล้วเดี๋ยวดูต่อนะคะ โอ้ my god เป็นเรื่องราวนะคะ ที่มีบางคนมีบางคู่นะคะ ที่คนรอบข้างเนี่ยรู้สึกไม่เห็นชอบให้คุณได้มารักกันด้วยมีความที่แบบ ไม่เหมาะอะไรอย่างเงี้ย คู่เนี้ยไม่เหมาะกันเลย ไม่อยากให้มารัก ไม่อยากให้มาอยู่ด้วยกันเลยอะไรประมาณเนี้ย แล้วมีเรื่องราวของมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนั่นแหละ รักสามเศร้าคนรอบข้างไม่ปลื้มทำให้คุณ เครียดมากๆ กดดันน่าดูอะไรประมาณเนี้ยค่ะ รู้สึกถึงมีคนรอบข้างทำให้คุณต้องเลิกกัน มีบางคนนอกใจกัน มีบางคนแบบ ต้องเลิกกันทั้งที่ยังรักกันอยู่ ต้องเลิกกันทั้งที่ไม่อยากจะเลิกอะไรแบบนี้ค่ะ มันมีการเลิกลาต่อกันไปแบบ ซึ่งไม่ดีเลยค่ะ แล้วเขารู้สึกผิดมากๆคืออันเนี้ยรู้สึกผิดมากไหมมากเลยทีเดียวนะคะ บางคนก็คือ คิดว่าอันเนี้ยมันเป็นแบบแค่เกมอะบางคนอะเขารู้สึกว่าที่ผ่านมามันเป็นแค่เกมหรือเปล่าที่ผ่านมามันเป็นแค่รักเล่นๆมีคนหลอกคุณมีคนนู่นนี่นั่นคุณอะไรประมาณนี้ประมาณนั้นนะคะสิ่งที่เขาคิดกับคุณเนี่ยมันคือแบบคือรักสามเศร้ามันคือไม่มีใครพอใจที่ทำให้คุณกับเขาได้มารักกันมันมีความเครียดตึงเครียดในทุกๆอย่างเลยมันทำให้รักครั้งนี้ต้องจบลงเพราะคนรอบข้างเพราะรักสามเศร้าเพราะความเจ้าชู้ของใครบางคนนะ แล้วมันทำให้รู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นเกมเปล่าเนี่ย คุณน่ะหลอกเขาหรือเปล่าเขาว่าหลอกคุณหรือเปล่ามันมีคนใดคนหนึ่งบอกไม่หมดนะคะแล้วก็เกิดการไม่ไว้ใจกันเกิดขึ้นนะคะ คือเอาจริงๆแล้วนะในตอนนี้นะคะคนคนนี้ มีรักซ้อนนะคะ คนคนนี้นะคะหรือจะเป็นคุณหรือจะเป็นเขาก็ได้มันมีรักซ้อนที่ฝ่าย แอบไม่บอกอะไรประมาณนี้ค่ะอยู่ด้วยนะคะแล้วบางคนเนี่ยรู้สึกถึงความว่าฉันไม่รีบเลยอะไรประมาณนี้จะซ้อนกี่ชั้นอะไรยังไงฉันก็ไม่รีบเลยปล่อยให้มันเป็นไปตามสถานการณ์เป็นไปอะไรอะเรื่อยๆอะไรแบบนี้ก็คือมีความที่แบบไม่รีบไม่กังวลอะไรประมาณนี้เขาปล่อยให้วันเวลาผ่านไป ง่ายๆเกิดเรื่องก็ไม่เคลียร์อะไรอารมณ์เนี้ยค่ะเขารู้สึก ถึงแบบไม่รีบอ่ะคุณจะเป็นเดือดเป็นร้อนแค่ไหนเขาก็ชิลมากอะไรประมาณนี้นะคะสิ่งที่เราคิดแล้วรู้สึกผิดกับคุณมันคือเรื่องแบบนี้ด้วยนะคะ มันทำให้คุณรู้สึกว่า เอ๊ะตอนแรกมันก็ดีเนาะอะไรอย่างเงี้ยหรือเขาเองเขาก็รู้สึกเฮ้ยแรกๆมันก็ดีแต่ทำไมตอนนี้มาเป็นอย่างนี้อะไรประมาณนี้ค่ะมันมีการห่างไกลกันบางคู่ก็แบบรักทางไกลไม่ค่อยได้เจอหน้ากันอะไรแบบนี้อยู่ด้วยคือเหมือนกับว่า ต้องแยกจากกันอะต้องแบบไม่ค่อยได้เจอกันเพราะงานก็ได้หรือบางคนอยู่ไกลกันก็ได้อะไรประมาณนี้ค่ะมันมีเรื่องที่ทำให้คุณต้องแยกจากกันนานๆทีได้มาเจอกันแล้ว มันสื่อถึงความที่เขาคิดว่าเขาอะปล่อยให้เวลาล่วงเลยทำคุณอะเฮ้ยอยู่คนเดียวเผชิญเรื่องคนเดียวเครียดคิดมากคนเดียวกังวลคนเดียวอะไรประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ <laughs> โอเค ไหลลื่นไปเลยนะคะ คือก่อนหน้านี้เขาเคยรู้สึกรักคุณ นะคะเขารู้ว่าเขาทำผิดนะมันมีโอกาสที่แบบ ที่เขาอะ แก้ตัวได้แต่เขาก็ไม่ทำเขาปล่อยเวลาให้ล่วงเลยล่วงเลยไปเขาปล่อยให้คุณเครียดแล้วคิดมากคนเดียว นอยก็นอยไปฉันก็ไม่ง้ออะไรประมาณนี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่เคยมีความจริงใจต่อกันมีการหลอกลวงใส่กันมีรักสามเศร้าอะไรประมาณนี้ค่ะแต่ในใจอ่ะเขาไม่ลืมเลยนะ บางคนเนี่ยแอบ รู้สึกรู้สึกผิดแหละเพราะมันตามหัวข้อค่ะเขาก็รู้สึกผิดกับคุณนะคะคิดไต่ตองคิดเลยว่าเฮ้ยทำคุณเสียใจนะในตอนนี้ความคิดของเขานะคะว่าเฮ้ยรู้นะว่าคุณเสียใจเพราะเขารู้นะว่าคุณเสียเวลาเพราะเขามามากพอสมควรแล้วเขารู้นะว่าคุณน่ะรักเขา ให้เวลาให้ทุกสิ่งกับเขาแล้วเขาอะเหมือนไม่เคยเห็นค่ามันอะประมาณนี้ค่ะ อ่ะคือถ้าถามแล้วในตอนนี้ในใจเขานะคะ เขาเป็นคนที่ชิลมาก เขารู้สึกว่าเขาก่อนหน้านี้ คุณเคย ย้ำอีกแล้วว่าคุณเคยให้เวลาเขา คุณเคย บางคนมีซื้อข้าวซื้อของให้ พยายามยุ่งแค่ไหนก็พยายามเดินทางไปหา ไปเจอ ไปมีเวลาให้ บางคนไปพาไปเที่ยวอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วสุดท้ายแล้วอะ มีอะไรที่แบบ สุดท้ายก็ไม่ได้เป็นไปตาม ข้อตกลง สุดท้ายแล้วที่ทำมาทั้งหมดเขารู้เลยว่า สุดท้ายก็มีปัญหาต้องเลิกกัน มีคนคิดมากถึงขั้นเฮ้ย มันไม่ใช่แล้วอะไรแบบนี้มันมีความรู้สึกที่ว่า เกิดการหย่าร้างคนเดียว อ้างว้างคนเดียว หรือคิดมากคนเดียวกังวลคนเดียว ทั้งๆที่ คือก่อนหน้านี้เป็นคุณก็ได้อะค่ะ ที่ทำให้เขาขนาดนี้ แล้วมันก็ไม่ได้ส่งผลทำให้เขาอะรักคุณมากขึ้นเลย คุณจะรู้สึกแบบนั้นอยู่ด้วย อันนี้เป็นความคิดของคุณก็ได้นะคะ เพราะมันเป็นไพ่สรุปใบนี้ ที่คุณทำแทบตายอะเนี่ย อย่างที่บอกอะค่ะ ก็ไม่ได้รักจากเขาสักที <laughs> อะไรประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้จ้ะ ถ้าเกิดว่าในตอนเนี้ย เขากับคุณนะคะ ไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้ว เขาจะรู้สึกถึงความว่าเขาจะรักใครได้อีกไหมในตอนเนี้ยเขาเลิกกับคุณไปแล้วเนี่ย แล้วเขาจะรักใครได้อีกไหม เขาจะผิดหวังอีกไหม เขาจะโดนเทอีกไหม เขาก็จะพยายามนะ เขาจะพยายามปรับตัว เขาจะพยายามนะคะ แต่เขาก็ลืมคุณไม่ได้นะไอ้ที่เขาคิดว่าเขารักใครไม่ได้ เพราะเหตุผลนั้นน่ะ คือเขาทำให้คุณเจ็บมากๆ ทำให้เขารู้สึกไม่ลืมคุณอ่ะ เขาก็รู้สึกผิดกับคุณอยู่แบบนี้ค่ะ ประมาณนั้น มันทำให้เขาเหมือนแบบบางคนยังโหยหากัน โหยหาความรักนะคะ กันอยู่เลย ไม่กล้าตัดสินใจ ไม่กล้าทำอะไรเลย คือถึงเขาคุยกับคนอื่นอยู่ เขาก็แทบจะยังนึกถึงคุณ ยังมีคุณอยู่ในใจนั่นเองนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เขารู้สึกผิดกังวลแค่ไหน โอเค เด็กอันก็หมดแล้ว โอเคค่ะ รู้สึกผิดกังวลกับคุณแค่ไหน คนคนนี้นะคะ ถามว่ารู้สึกผิดแค่ไหน บางคนน่ะ เขาไม่กล้าแสดงออกให้คุณเห็นด้วยนะว่าเขารู้สึกผิดในตอนนี้นะใจของเขาอะค่ะ ไม่กล้าแสดงออกเลยว่าเขารู้สึกผิดกับคุณน่ะ เขาจะเหมือนว่าทำให้คุณเป็นฝ่ายผิด เขาไม่ได้ผิดอะไรเลย อะไรทำนองนี้ค่ะ เขาสำรวจตัวเองดูดีแล้วว่าเขาไม่ได้ผิด ทั้งๆที่จริงๆแล้วเขาเป็นคนผิดแล้วเขาก็รู้ด้วยว่าคุณทำดีที่สุดแล้ว คุณพร้อมที่จะเป็นพ่อของลูกเป็นแม่ของลูกให้เขาอะ ที่แบบดีที่สุดแล้วอะมันคือ the best อะเขารู้ค่ะว่าคุณพยายามมากๆ อดทนกับเขามากๆ ไม่ว่าเขาจะทำผิดแค่ไหน ไม่ว่าเขาจะเจ้าชู้มีคนนู้นคนนี้แค่ไหน คุณน่ะอดทน อดใจ คือเขาเรียกว่าอะไรอะพยายามปิดหูปิดตามองไม่เห็นการกระทำของเขาอะประมาณนี้ค่ะเขารู้เลยว่าคุณเป็นอารมณ์แบบนั้นนะคะ ไพ่สรุปนะคะแล้วตอนนี้ล่ะรู้สึกผิดแค่ไหนกันเชียวนะคะที่เธอทิ้งฉันไป รู้สึกผิดแค่ไหนกันเชียวคนคนนี้นะคะโอ้ my god คุณจะได้มีการ take option กันอีกรอบหรือเปล่าจ๊ะเนี่ย <laughs> รู้สึกผิดมากๆแล้วบางคนนะคะอยากกลับมาด้วยนะเพราะว่าเขายังรักกันเขายังรักคุณอยู่นะคะแต่เขากลัวเหลือเกินว่าคุณจะไม่ให้โอกาสเขาอีกแล้วอ่ะเขาทำอ่ะถ้าเกิดว่าเขาจะกลับมาเริ่มต้นใหม่เขาจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วคุณจะยังให้โอกาสเขาไหมเพราะเขายังลืมคุณไม่ได้นะคะ Lover เขายังรักคุณอยู่นั่นเองนะคะมากๆด้วยบางคนโหยหานะคะที่จะเริ่มต้นใหม่กับใครไม่ได้เลยไอ้ที่มีไอ้ที่คุยทิ้งคุณไปเนี่ยมันเหมือนกับว่าเขาก็ไปรักไม่จริงจังมันเป็นอะไรที่แบบเผลอๆอ่ะเขาอาจจะโดนหลอกแล้วกลับมาที่คุณแบบสะบักสะบอมเลยอ่ะนึกออกปะอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเวรกรรมด้วยอะค่ะตั้งแต่ใบแรกที่ออกแล้วเนาะแล้วมันเป็นอะไรที่แบบพอหนึ่งถ้วยกลับหัวเขาก็รู้สึกว่าถ้าเขาจะกลับขอโอกาสอีกครั้งกับคุณเนี่ยคุณจะให้โอกาสเขาไหมให้สรุปดันเป็นใบนี้นะคะมันคือ energy ของคุณที่เขารู้สึกว่าคุณจะให้โอกาสเขาไหมถ้าเขาอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่ขอโอกาสและขอโทษอะไรประมาณนี้ค่ะอ่ะประมาณนี้จ้าจบกันไปนะคะเขารู้สึกผิดมากๆแล้วก็อยากที่จะกลับมาด้วยเดี๋ยวเรามาดูข้อความเล็กๆน้อยๆสัก6ข้อความความในใจของเขาคนนี้นะคะที่รู้สึกกับคุณและเขาอยากจะบอกคุณนี่ไงโกรธอะไรเราอยู่ไหมนะคะอยู่กับ คือเหมือนกับว่าอยู่กับคุณน่ะเขามีความสุขมากๆเลยนะคะอยู่ด้วยกันแบบนี้นานๆได้ไหมคือเขาเป็นห่วงคุณเสมอนะหึงเธอนะ โอเคเราชอบเวลาที่ตัวเขาอยู่กับคุณเขาชอบนะเวลาที่คือเขาอยู่กับคุณแล้วเหมือนบางคนเป็นตัวของตัวเองไม่คิดเยอะทิ้งตัวทิ้งใจอยู่กับคุณแล้วเขาพูดได้ทุกเรื่องอะไรประมาณนี้ด้วยอะค่ะอ่ะจบกันไปค่ะกับหัวข้อนี้ตรงไม่ตรงก็รอดูกันไปก่อนเปิดรับพลังงานดีๆกลับไปด้วยนะจ๊ะสำหรับชาว ลูกดวงของแม่หมอทุกๆคนเลยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจให้ด้วยสำหรับวันนี้แม่หมอออมมี่ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ